น้องโมห้ามให้แมวช่วยนะ
อืม
ไม่อยู่สักตัว
เดี๋ยวตลก
แมวร่างทรงนะเดี๋ยวแมวมาบอกคำตอบ
อย่าให้เห็นว่าแมวแบบมากระซิบข้างหูนะตอบ
เดี๋ยวพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมแล้ว
ศักดิ์ศรีเนี่ยศักดิ์ศรีคนเลี้ยงแมวนะ
พร้อมแล้วผมไปเลย
คนเลี้ยงแมวทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เหรอ
ทาสแมว
แกไม่ได้เลี้ยง
ผมไม่เลี้ยงอะดิผมเลี้ยง
แกมเลี้ยงตุ๊กตา
ทดสอบความรู้ทาสแมว
ไว้นะครับดูที่จอผมไว้อย่าลืมนะครับ
ครับผม
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้รู้อันนี้รู้
เฮ้ยอันนี้รู้อันนี้
ง่ายเลย
แก้มง่ายครับ
อันนี้
โอ้โหแล้วมึงดูภาพ
อ๋อโอเครู้โอเค
ง่าย
ทำไมกูไม่ได้อย่างนี้ทำไมต้องพิมพ์วะ
อุ้ยโมจะ
เร็วกว่านี้คุณแซงทำดีแล้วคุณแซงเร็วกว่านี้ อ๋อนี่เก็บความรู้อ่ะ
รู้ด้วย
เฮ้ยมีเก็บความ
รู้ไม่อ่านก่อนปะใช่ไหม
อันนี้เป็นแฟกต์
ไอ้ของเป็นแฟกต์อันนี้ความ
เทพีบาสเตต
ไม่รู้
ข้ามเลยครับ
บาสเหรอ
ของอียิปต์มั้งครับ
อียิปต์
โอ้โห
ได้อยู่แล้วเนี่ยได้อยู่ได้
อะไรเนี่ย
เอาพิมพ์
พิมพ์ดีๆนะพิมพ์ดีๆนะพี่
อะไร Little Pussy
ไม่ใช่
เลยลูกแมว
แมวน้อยอ่ะ
แมวน้อย
ผมพิมพ์ถูกไหม
ผมเชื่อมั่นเพราะผมส่งริวให้คุณเยอะผมส่งริวให้คุณเยอะ ถูกไหมถูกไหมถูกไหมถูกสองคนใครถูกใครถูก
ใครถูก
แต่ว่าผม
เฮ้ยสวยสวยดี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 
แต่แก้มกับแสงโคตรตึง
ผมมั่นใจมากเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยน้องแก้วอย่าแซงพี่อย่าแซงพี่อย่าแซงพี่
ผมมั่นใจนะเว้ยเพราะผมส่งริวให้คุณ
ให้ไปเลย
แก้ไปแล้วครับ
อุ้ยแมวมีประสาทสัมผัสที่6
โอ้
เราเห็นผีด้วยเหรอ
แมวมียาน
ผีเอ่ยผีอม
เฮ้ย
แต่ถ้าอยู่
อ้าวจริงหมดเลยเออจริงหมดเลยเออ
เชี่ย
โอ้น้องผม
อุ้ย
คนเลี้ยงตุ๊กตาว่ะคนเลี้ยงตุ๊กตา
คุณแซงคุณแซงไปคุยกับแมวก่อน
เฮ้ยมองเห็นในความมืด
แมวจะมีการมองเห็นไม่ดี
ไม่ก็สายตา
มองเห็นความมืดได้สนิทได้เช่นกับมนุษย์พวกมันสามารถ
แค่จะตอนแสงเฉย
เหรอ
เออ
โอ้ย
น้อยใช่
ไอ้ยังไม่รู้วะไม่ได้เกิดเป็นแมว
อุ้ยมีกี่เส้น
พี่นับนับนับหยิบมานับหยิบมานับหยิบมานับ
กี่เส้นวะ
หยิบมานับ
กี่เส้นวะ
50 เส้น
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
มาทุกวันนี่เดินทุกวันเนี่ย
หยิบมานับเลยพี่
ตอบนี่ไงตอบนี่
ทุกวันนี่หนูไม่รู้หนูไม่
โอ้โห
ตอบห่างกันเยอะนะ
ไม่เคยนับด้วย
เท่าไหร่วะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
5 เส้นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่โดนหลอกโดนหลอก
ไกลเลย
เฮ้ยใครวะ
อุ้ยโคตรใกล้อ่ะใครอ่ะ
24
ใครอ่ะ
คำตอบเดียวเอง
เกือบถูกเกือบถูก
น่าจะนับนะนับมันนับ
ไม่เล่นไม่คะแนน
โอ้ยอยู่ในเลนอยู่ในเลน
บ้า
ไม่ได้คะแนน
น้ำหนวด
พัน
โอ้โหแล้ว
คุณแซงเอาหน่อยคุณแซงเอาหน่อย มีโหนดค่าได้12เส้น
มันจะไม่เคยนับว่าแมวไม่หนวด
ไม่เคยนับ
ไปดูในการ์ตูนนะมี3เส้น
คือชีวิตจริงใครมันจะมานั่ง
แมวหนูมีข้างละ6เส้นเลย
อีกอย่างแมว
ขนหยิก
มันจะให้นับว่า
ขนหยิกเหรอ
แมวสายพันธุ์ไหน แมวหยิก
ขนหยิกเหรอ
แมวคือแมวพันธุ์ขนหยิกคืออะไรอ่ะ
ขนหยิกหมด
สฟิงค์เหรอ
แมวขนหยิกอะพี่
ในรูปนี่ไหม
แมวขนหยิกหยอกย้อยเหรอแมวพันธุ์พี่แมวหยิก
รู้แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
เดวอนแรกใครตอบเขียวอะ
พันธุ์อะไรอ่ะ
โอ้แก้ม
ต้องแก้มมา
แก้ม
มีเทปด้วย
คุณแซงเอาหน่อย
โอ้โหเล็กที่สุดในโลก
เล็กสุดไปใหญ่สุด
เรียงไงวะ
เรียงให้เรียงจากบนลงล่าง
ให้เรียงเหรอ
ใช่
เฮีย
เล็กจาก แมว
โอ้
ยากอ่ะว่ายากว่ะ
เฮียไม่รู้จักสักอันเลยอ่ะ
แล้วใครไปตอบแล้วหนึ่ง
โดเรมอนนะดิ
ใหญ่
ใครตอบแล้วหนึ่ง
สุดส่วนเล็กก็ต้องอยู่บนสุดอ่ะฮะ
บนลงล่าง
ใช่ไหมจากบนลงล่าง
เล็กเล็กสุดไปใหญ่สุดบนลงล่าง
แล้วอยู่ข้างบน
เล็กไปใหญ่ นี้ละกัน
ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะอย่าทำให้
ร้องไห้
ถูกไหมถูกคนนึงถูกคนนึง
ใครวะ
เฮ้ยเลี้ยงถูกหมดเลยเหรอ
อย่าบอกนะว่า
ใครอ่ะใครตอบถูก
เก่งป้าเก่งป้า
นั่นเชีย
ไม่ไหวความรู้พี่ไม่มากพอ
ให้ใครเล่นให้ปะ
ไม่เคยเลี้ยงแมวเลยไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ให้ใครเล่นให้ปะเนี่ย
แร็กซ์ดอร์มีขนาดใหญ่กว่า
ไม่ใช่หรอ
แมนคูนใหญ่ที่สุดในบ้าน
ไม่เอามากระซิบบอกข้างหูต้องไง
ใช้เวลาทำความสะอาดตัวเองกี่วันละกี่ชั่วโมง
ไม่
คุณเลี้ยงแมวคุณต้องรู้คุณเลี้ยงแมว
24 ชั่วโมง
หนูจะเดาไม่ต้องเห็นสิไม่ต้องเดา
นึก
ไอ้ไม่เลย
ไม่มีใครถูกไม่มีใครถูก
สองเลยเหรอบ่อยเกิน
2 ครับผม
เฮียแต้ม 4,000
แมวมันสัตว์รักสะอาดจะไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
10 ถึง 12 ชั่วโมง
ผมตอบ14อ่ะแม่งขาดไป2 ชั่วโมงไอ้เหี้ย
พี่น้อยน้อยไปหน่อย
เจคอบสัน
ในปากช่วยตรวจจับกลิ่น
เจคอบสัน
อ๋อไอ้นั่นน่ะ
จริงหรือไม่
ใช้ปากดมกลิ่นนะ
แมวมีอวัยวะพิเศษเรียกว่าเจคอบสันในปากมันช่วยในการตรวจจับกลิ่นจริงหรือไม่
กูไม่รู้
ไม่ใช่มันใช้จมูกเหรอ
เทส
มันคืออะไร
แล้วมันมีมูลความจริง
แต่ไม่ใช่นะดูแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้ว
มีมูลความจริงเลยนะพี่
ใครเจคอบ
เผื่อจะแปลกๆเอาจริงด้วยเหรอ
จริง จริงนะครับ
เอาจริงด้วยเหรอ
จริงครับผม
มีคนไม่ตอบ
โอ้แก้ม5,000
มีคนไม่ตอบ
แต่ไม่ตอบ
เฮ้ยในที่สุด
ทำไมน้องโม
แต่ผมไล่ไม่ทันหรอก
น้องโม
อยู่ที่เดิม
ใครมันจะไปไล่ทันวะ5,000กับ1,800
อะไรอะโวโนเนเซอร์โอแกน
โอกาส
ขอค่าแต้มเยอะๆ
รับกิจพิเศษบนเพดานปากของแมว
เก็บแต้มได้เยอะ
อยู่ดี
แมวมักจะแสดงพฤติกรรมอย่างไร เมื่อเห็น
เห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกเลีย
เป็นบางตัวมันเป็นบางตัวมันเป็นบางตัว
ดมกระจกเมินเงากระสะท้อน ขู่หรือคำราม
ได้หมดเลยอ่ะ
ส่งเสียงฟ่อถูกับตัวกระจก
ตัวเนี้ยมันเป็นบางตัว
จริงถูกกระจก
แล้วแมวคุณเป็นยังไงเล่า แล้วแมวคุณเป็นยังไงเล่า
บางตัวก็ขู่บางตัวก็ทำเฉย
เอาแมวคุณเอาแมวคุณ
บางตัวก็
แมวมันเป็นเสือ
ผิด
โอ้
แมวข่มขู่ตัวเอง
ของพี่มาดมกระจกอ่ะของพี่มาดมกระจก
เอาโอ้อันนี้โทษแมวคุณนะ อันนี้โทษแมวคุณนะ
เชี่ยตอบถูกคนเดียว
นี่
เฮ้ย
เย็นดาว
เอาอย่าง
โอ้คะแนนเนี่ย
ตีดับอยู่ตีดับอยู่ตีดับอยู่
จะไม่รู้
เฮีย
กินขาดเลยวะเนี่ย
เฮียชนะเลยปะเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยพี่จีนผมตอบอะไรไม่ได้เลย ความรู้
เฮ้ย
ผมไม่เคยเลี้ยงแมวไม่เคยคิดจะเลี้ยงด้วย
แต่คนที่มาอยู่กับแมวทุกวัน
วิซิมรวมกันยังไม่ได้เลยนะ
นั่นน่ะดิชนะแล้วปะเนี่ย
ลงคะแนนลงคะแนน
ได้ผู้ชนะ
การันตีแล้วอะ
ถือว่าเป็นค่าเดินทางเป็นค่าเดินทางไปดู
127
มันรู้ผลแล้วอ่ะได้ผู้ชนะแล้ว
คุณแก้วเอาไปเลยครับ250ที่เหลือเดี๋ยวผมหาจากพี่ได้
ไม่พี่ไม่เอาเอาไปเลยพี่เอาไม่เอาเอาไปเลย
5,000นี่ใครจะสู้ได้วะน้อง
เจอแมวเข้าไปแตกสลาย
ตัวแบกของจริงวะตัวแบก
แต่ไอ้กระจกแต่ไอ้กระจกที่เคืองจริงกระจกที่เคืองมาก
อันนี้ต้องโทษแมวคุณนะ อันนี้ต้องโทษแมวคุณนะ
เอาอาจจะเอาจากที่มันเป็นค่าสถิติเว้ยแล้วก็อันไหนเยอะสุดเขาก็เอาอันนั้นเป็นคำตอบ
โอ้โห
ก็แมวมันก็เป็นสัตว์จำพวกนักล่าเนาะพวกเสือเวลามันเจอกระจกมันก็จะขู่ซะส่วนใหญ่หมา
เจออะไรที่มันไม่คุ้นอ่ะ
หมามันเจอตัวเองในกระจกมันก็ขู่
โอ้รู้งี้น่าจะเอา
ทำไม
นี่
บ้านยายหนูมันเจอกระจก
น่าจะอ้างอิงจากคลิป
อันนั้นคือมันชินแล้วไง
เจ็บใจแล้วสิ
เห็นตัวเองโดนชินแล้วเป็นตัวตลก
เต้ไม่เอานะ
เต้ไม่เอานะ
มันรู้ว่าแบบทุกคนต้องขำมันแน่มันเลยไม่มองไม่เล่นไม่ทำลาย
เต้ไม่เอานะ
คิดใหม่สิว่าเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงแมว
อ๋อ
แมว
ไม่ได้โทษตัวเอง
เดี๋ยวจะเป็นโจ๊กเกอร์แล้ว
ไหนขอดูคะแนนหน่อย
แม่งเหมือนโทรหารถพยาบาลเลยวะ
1699
คะแนนอยู่ไหน
ไหนคะแนนน่ะ
นะครับนักคู่นะครับ
ครับ
โอเคผมได้คะแนนละ
ครับ
คะแนนอันดับที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ทีมที่หนึ่งนะอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่ง
11,882 คะแนน
โอ้โห
โอ้
อันดับที่2 9,177 คะแนน
อาจจะหมื่นขนาดนั้น
อันดับที่3นะครับ 9,054 คะแนน
โอ้ยก็สูสีอยู่นะ
อันดับสุดท้าย
แต่อันดับที่สี่อะ
8,944 คะแนน
เฮ้ยก็สูสีกันนะสูสีคู่ขี้กัน
อืม
และทีมที่ได้ที่หนึ่งเอาทีมสุดท้ายก่อน
เอาจุดสุดท้ายก่อน
ไล่ก่อน
ไล่ไปไล่ไป
ตอกย้ำอ่ะ
ทีมสุดท้ายผมเอง
เดี๋ยวรอมอไซค์ก่อนรอมอไซค์ก่อนโอเค
ทีมที่สอง
มอไซค์ดังขึ้นมา
8,944 คะแนนครับ
ใครทีมใคร
อันดับ
พูดเลยฮะไอทีมกระจอกนี่ทีมใคร
ที่สาม
ฮะ
อันดับที่สามนะ อันดับที่สามคือทีมที่สาม
โอเค
โอเคโอเค
อันดับที่สองคือทีมที่หนึ่งและคนที่ชนะรางวัลชมเชยในวันนี้ไปนั่นคือ ทีมที่สี่ครับ
ว้าว
โอ้ดีมากดีมาก
เอาเลยแกเอาไปเลยโคตรโหดโคตรโหดนะ
ถือว่าให้นะจากเกมที่แล้วมาที่เขาโดนไป-7นะ
comeback มีอยู่จริงว่ะ
ก็เหล่า
ทีมผมพังงาดได้เหมือนกันนะหนู
ทีมที่สี่ส่งตัวแทนส่งพร้อมเพย์มาให้ผมครับ